นี้เป็นเวลาตอนสี่ทุ่ม โดยประมาณ ถนนทุกสายดูเหมือนจะเงียบ แต่ก็ไม่เงียบเท่าไหร่นะครับ มีรถ กำลังวิ่งสบายๆเลยทีเดียว บางท่านอาจจะสงสัยว่าดอกไม้ทำไมอยู่กลางถนน ผมถ่ายจากภาพมุมสูงนะครับ ซึ่งมีดอกไม้ที่ปลูกไว้บนสะพานลอย หรือว่าสะพานต่างระดับนั่นเองนะครับ มองไปดูดี ผมก็เลยเก็บภาพมาฝาก ช่วงบรรยากาศ ตอนกลางคืน ท่องราตรีแต่ละถนนแต่ละซอย นี่เป็น ที่จอดรถ สิบสี่ ที่นั่งนะครับ ซึ่งเป็นรถ รับจ้างเดินทางของแต่ละสายไปยังเขตต่างๆ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาเลิกงาน หรือช่วงเวลากลับบ้าน หรือว่าช่วงเวลาหาอะไรทานนั่นเองครับ บนถนนบางสายก็อาจจะดูคนน้อยไป ทั้งหมดทั้งมวลคือ Mong kok นะครับ หรือเรียกตามภาษาสำเนียงของที่นี่ว่า Mong kok เป็นสถานีรถไฟชั้นใต้ดินนะครับ ผมพามาถึงยังสะพานลอย หรือว่าสะพานต่างระดับนั่นเองครับ ช่วงกลางวันของแต่ละซอยแต่ละสายดู เจริญหูเจริญตา แต่ว่าที่ตรงนี้อาจจะสงสัยถามว่าทำไมคนเยอะจัง ที่ตรงนี้เป็นที่นัดพบหรือว่าแหล่งนัดพบของชาวแม่บ้านนะครับ เป็นวันหยุด อาทิเช่นวันอาทิตย์ วันแรงงานเป็นต้นนะครับ ก็จะมานัดหมายกัน เจอกัน สังสรรค์กันที่นี่นะครับ บางคนอาจจะถามว่าแล้วมาอยู่พักอาศัยบนสะพานนี้จะโดนจับไหม ตอบได้เลยว่าชาวแม่บ้านเป็นวันหยุดไม่รู้จะไปที่ไหนนะครับ ก็ต้องมาอาศัยตรงนี้เป็นที่พักพิงของแต่ละอาทิตย์เป็นชาวอินโดนะครับ ส่วนใหญ่เป็นชาวอินโดนีเซียนั่นเอง และขอตัดมายัง บรรยากาศของตอนกลางคืนนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่เอามาฝากนี้อยู่ที่เขต Mong kok นะครับ ถนนเส้นนี้ย่านนี้ครับ เป็นที่ท่องเที่ยวที่คนชอบเดิน ช้อปปิ้งนั่นเองครับ หรือว่าจะเป็นร้านอาหารต่างๆ หลังจากนั้นผมก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ เป็นบรรยากาศริมทาง โซนนี้อาจจะดูเงียบนิดหนึ่ง เพราะเป็นโซนเดินกลับบ้านครับ สถานที่ต่างๆ เช่นร้านอาหารบางร้านก็ยังเปิด ตลอดโต้รุ่ง และแล้วก็มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ร้านนี้เปิด นานมากนะครับ เป็นร้านที่เปิดกลางคืนนะครับ ใครที่ผ่านมาก็สามารถมาฝากท้องได้ที่นี่เลยครับ อร่อย เดี๋ยวจะ พาดูภาพบรรยากาศในร้านนะครับ ตอนดึกๆครับไม่ต้องห่วงนะครับแวะมาได้เลยไม่ผิดหวังนะครับตรงนี้ ลูกชิ้นปลาหรือว่าใครชอบอะไรก็มีหลายอย่างเหมือนกันครับสังเกตดูจากคน ที่มารับประทานครับไม่แพงครับ ผมมาสั่งสองที่นะครับก็แปดสิบสองเหรียญนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศข้างในร้านไม่ใหญ่มากแต่ก็พอนั่งได้นะครับ ใครที่ผ่านมาหิวนะครับ อาหารกลางคืนนี้อาจจะหาทานยากหน่อย ทีนี้ผ่านมายังตลาดนะครับนี่เป็นตลาด ถนนฟาหยีนสตรีทนะครับ ก็ จะเป็นตลาดคล้ายๆตลาดอินโดจีนหรือว่าตลาดนัดนั่นเองครับของขายเยอะมากครับว่าเป็นเสื้อผ้า หรือว่าอาหารของกินนะครับ ขนมหวาน เยอะมากครับ ที่เขียนไว้นี่คือ ชิ้นละห้าสิบเหรียญฮ่องกงนะครับอันนี้เป็นร้านอาหาร
เป็ดย่าง หมูกรอบ ไก่ต้มสไตล์ข้าวมันไก่ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะนำมาฝากเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบสไตล์เอกสใครฝากกดไลค์กดแชร์ และ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะเวลาผมอัพคลิปใหม่ท่านจะได้ไม่พลาด การรับชม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ